BroadPang สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพามาดูวิธีการ downgrade นะครับหรือลดแพ็กเกจเป็นแพ็กเกจ basic นะครับเพื่อที่จะไม่ต้องชำระเงินรายเดือนให้กับ LINE แล้วนะครับ เพราะว่าเราจะใช้การ broadcast ของตัวของ BroadPang นั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เข้าไปที่นะครับ manager.line.biz นะครับ ตัวของหลังบ้านของ LINE นั่นเองนะครับ แล้วก็เลือก Account นะครับว่าเราจะลดแพ็กเกจตัวไหนนะครับ ก็เลือก Account ได้เลยนะครับ เมื่อเลือก Account เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามองไปที่มุมบนขวามือนะครับคำว่าตั้งค่านะครับ กดคลิก 1 ครั้งครับ ให้เราคลิกไปที่คำว่าการใช้งานและการเรียกเก็บเงินนะครับ แล้วก็เลือกที่หัวข้อนะครับแพ็กเกจรายเดือนนั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าณปัจจุบันนี้นะครับ เราใช้แพ็กเกจ basic อยู่นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการ downgrade มาเป็นแพ็กเกจฟรีนะครับ ให้เรากดคำว่า downgrade ได้เลยครับ แล้วก็กดคำว่าข้าพเจ้ายอมรับนะครับ แล้วกดยืนยันครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะปรับมาใช้แพ็กเกจฟรีของ Line Official Account เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะไป broadcast นะครับ เราก็ไป broadcast ในตัวของโปรแกรมของ BroadPang นั่นเองนะครับ สวัสดีครับ